สืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจส.100ค่ะและวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราหลีวิทยานนท์ค่ะขออนุญาตนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาให้ท่านได้ฟังกันนะคะ การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ความคิดความประพฤติและคุณธรรมของบุคคลและสังคมบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วนล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้านสังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้ตลอด เป็นความบางตอนจากพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะที่ทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งตอนนี้เยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างคุณครูออฟหรือคุณทิติพงษ์พันดีนะคะเยาวชนจากค่าย RDPB Camp รุ่นที่8ได้สืบสานพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9มาอย่างต่อเนื่องถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณครูออฟกันดีกว่าอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะครูออฟสอนวิชาอะไรอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้นะครับออฟก็สอนวิชาภาษาไทยนะครับอยู่ที่โรงเรียนชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อยู่นครตอนนี้นครเป็นยังไงฝนตกหนักไหมคะช่วงนี้
ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยครับร้อนเหมาะเที่ยวฝั่งทะเลของอ่าวไทยมากเลยครับ
แหมเชิญชวนพูดซะอยากให้ไปเที่ยวเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะลงใต้ไปเที่ยวกันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนตอนนี้ทำหน้าที่เป็นพ่อพิมพ์ของชาติเป็นคุณครูมาได้กี่ปีแล้วคะ
ครับในตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ปีที่2แล้วครับ
พูดถึงเป็นคุณครูมาแล้ว2ปีย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันตอนเป็นนักเรียนตอนที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาครูออฟเนี่ยรู้จักกับค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริที่ทางกปร.จัดขึ้นมาเนี่ยค่ะรู้จักกับค่ายนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
พอดีว่า ปกติครับชอบทำกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งมีพี่ในสาขานะครับก็มาชวนทำโครงการจิตอาสาโดยบูรณาการกับศาสตร์พระราชาครับเพื่อที่จะได้ส่งเข้าร่วมเพื่อคัดเลือกเข้าค่าย RDPB Camp ครับ
ค่ะอ๋อมีพี่รุ่นพี่มาชวนแล้ว มาชวนให้เราทำโครงการตอนนั้น เราทำอะไรไปร่วมในการประกวดหรือว่าเป็นผลงานที่จะนำไปนำเสนอเพื่อให้ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมค่ายอะคะ
ครับคือก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมค่ายเนี่ยครับ
ค่ะ
ทางคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับจัดโครงการที่สอนน้องให้อ่านเขียนมาโดยปกติแล้วคือพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ทีนี้ครับทางกลุ่มของพวกเราอะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสมาชิกทั้งหมด4คนใช่ไหมครับก็มาระดมความคิดกันว่าจะต่อยอดโครงการนี้อย่างไรจะบูรณาการกับศาสตร์พระราชาอย่างไรก็เลยนำศาสตร์พระราชาครับมาบูรณาการกับการอ่านให้นักเรียนรู้มีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้นครับ
อืม อืมค่ะเอามาบูรณาการร่วมกันแล้วทีนี้จากการที่เราทำโปรเจกต์ตรงนั้นขึ้นมาแล้วก็ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริในครั้งนั้นเนี่ยได้เข้าค่ายหรือว่าได้ไปเรียนรู้ดูงานที่ไหนบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วตอนที่ไปอะครับมีหลากหลายที่มากเลยแต่ที่ที่เป็นจุดสำคัญที่ทำกิจกรรมหลักๆเลยนะครับก็จะอยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครครับ
ค่ะ อืมเราเป็นเด็กใต้เนาะแต่ไปดูงานที่ภูพานที่สกล
ใช่ครับถือว่าเป็นการเปิดโอกาสได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมต่างภาคด้วยครับตอนนั้น
อ่าค่ะแล้วการเดินทางไปครั้งนั้นเนี่ยเราได้รับอะไรกลับมาบ้างครูออฟ
จากที่ไปตอนนั้นนะครับก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเราเป็นเด็กใต้นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปที่ไหนนะครับก็พอไปเจอนะครับก็เจอเพื่อนๆต่างหลากหลายมหาวิทยาลัยเลยครับก็ทำให้เปิดประสบการณ์แบบได้รู้จักเพื่อนๆต่างมหาวิทยาลัยเลยอันดับแรกนะครับ
ค่ะ อืม
และสิ่งสำคัญเลยก็คือเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการแก้มลิงหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเพราะว่าในช่วงก่อนที่จะ
อืม
ปิดค่ายครับ
ค่ะ
ทางสำนักงานกปร.ครับก็ให้นักศึกษาที่เข้าร่วมค่ายครับได้จัดทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ไว้ที่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานด้วยครับ
อืมมีแปลงของตัวเองอยู่ที่นั่นด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนที่เราได้ไปร่วมค่ายร่วมกิจกรรมเจอเพื่อนๆได้ไปเรียนรู้ดูงานไปศึกษาดูนั่นดูนี่แล้วประทับใจอะไรมากที่สุดคะครูออฟ
จริงๆแล้วนะครับมีหลากหลายกิจกรรมเลยครับที่ประทับใจแต่ถ้าจะให้เลือกมาจริงๆนะครับก็
อือหือ
ขอเลือกเป็นกิจกรรมการทำสื่อประชาสัมพันธ์หรือว่าถ่ายทอดความรู้นะครับโดยที่ทาง พี่ๆในค่ายนะครับให้พวกเราเนี่ยได้แบ่งกลุ่มกันครับแล้วก็ไปศึกษาดูงานในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลานิลการเลี้ยงกระต่ายดำรวมไปถึงการ
อืม
ดำนาด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับปฏิบัติกันจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากที่จะได้ความสนุกแล้วเนี่ยเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็จะได้คอยช่วยเหลือกันแล้วก็มันเกิดความรักความสามัคคีนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆที่จะนำมาต่อยอดได้ในอาชีพครูด้วยครับ
อืมประสบการณ์ต้องบอกว่า ประสบการณ์ในครั้งนั้นนี่ทำให้เราได้ทดลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตอย่างเช่นดำนาเนี่ยครั้งแรกไหมคะ
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะที่บ้านนะครับจะเป็นนาเคยทำนาครับแต่เป็นนาหวาน
อ๋อ อ๋อ อ๋อคนละแบบ
เป็นนาหวานแล้วก็ใช่ครับมันคนละแบบกัน
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกเปิดโลกเหมือนกันว่าเคยเห็นแค่ในทีวีเคยเห็นแค่ที่เขาทำแต่ไม่เคยได้ทำแบบดำจริงนะครับ
อือหือครั้งนี้ก็เลยมีโอกาสทำเองเลยนะคะ
ใช่
แล้วจากการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากค่าย RDPB Camp ในวันนั้นเนี่ยตอนนี้ทำให้เราพูดได้ไหมคะว่าทำให้เราสามารถนำประสบการณ์มาบูรณาการกับการสอนวิชาภาษาไทย
บอกได้เลยว่าได้เยอะมากๆครับ
อืม
หลังจากที่กลับตอนนั้นตอนที่กลับจากค่ายอ่ะก็ผมก็ยังคงเป็นนักศึกษาอยู่แต่จะเข้าสู่ของฝึกสอน
ค่ะ อื
ผมก็ได้นำโครงการนี้นะครับไปต่อยอดในโรงเรียนที่ผมเคยฝึกสอนด้วย
ม ค่ะ
ก็จะเอานวัตกรรม ที่ทำในโครงการนะครับเรียกว่า Butterfly Model นะครับ
อ่าฮะ
ก็เอาไปใช้ในเรียนด้วยในโรงเรียนตอนฝึกสอนที่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานะครับตอนนั้นก็เป็นนักศึกษาฝึกสอนที่จังหวัดสงขลาแล้วก็พอหลังจากจบออกมาครับผมบรรจุในโครงการครูเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นก็เรียนจบปุ๊บก็ได้บรรจุเลยก็ได้นำโครงการนี้นะครับมาต่อยอดด้วย
ค่ะ
ที่โรงเรียนของผมในปัจจุบันครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจมากตอนนั้นตอนที่สัมภาษณ์ก่อนที่จะมาเลือกโรงเรียนเนี่ยครับก็ได้ยกตัวอย่างโครงการนี้ครับที่ทำนะครับ
อืม
ให้คณะกรรมการฟังด้วยกรรมการก็เป็นที่ชื่นชอบครับ ก็
อืม
จนถึงปัจจุบันนะครับก็เอาโครงการนี้ครับมาบูรณาการกับในการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย มันสามารถใช้ไปได้ตลอดเลยครับนวัตกรรมตัวนี้
ค่ะที่ครูออฟบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะนวัตกรรมที่ครูออฟเรียกว่า Butterfly Model หรือถ้าภาษาไทยก็คือว่าผีเสื้อพระราชา
ใช่ครับ
ตรงนี้คืออะไรคะไปสอนนักเรียนเลี้ยงดักแด้เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ก็คือเอาระยะของการเกิดผีเสื้อครับมาเป็นตัวกำหนด
ยังไงเอ่ย
การเรียนรู้ของนักเรียนซึ่งเหมือนผีเสื้อนะครับกว่าจะมันมาเป็นผีเสื้อนะครับมันก็จะมีตั้งแต่ระยะไข่ระยะหนอนระยะดักแด้แล้วก็กลายมาเป็นผีเสื้อครับ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยว
อย่างนี้คือผีเสื้อพระราชาเป็นชื่อของโมเดลที่เราเปรียบเปยกับโปรเจกต์ตรงนี้ว่ามันเป็นระยะของหนอนน้อยก่อนที่จะไปเป็นผีเสื้อ
ว่าผมทำ ใช่ ใช่ครับ
อ่าค่ะ
กว่าจะโตเติบโตไปเป็นผีเสื้อที่โบยบินแต่งแต้มประโยชน์ให้กับสังคมก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันครับ
ค่ะอย่างที่บอกว่าแบ่ง4ระยะมีอะไรบ้างคะครูออฟเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็สำหรับ4ระยะนะครับระยะที่1เลยเป็นระยะวางไข่นะครับในระยะนี้นะครับก็เหมือนกับการปลูกป่าในใจคนครับ
อือฮึ
โดยที่จะ จัดกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะครับให้กับนักเรียนแล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจและก็หยิบยกบุคคล บุคคลที่ เป็นนักอ่านแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับมาให้กับ นักเรียนเนี่ยได้เห็นครับก็จะยกตัวอย่างง่ายๆจากพี่ๆในโรงเรียนเนี่ยครับที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมกับ ในโครงการนี้แล้วก็เขาได้นำไปต่อยอดนะครับ
ค่ะอืม
ว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างแล้วก็อีกทั้งได้เปิดเวทีนะครับให้กับนักเรียนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับหนังสือที่ตัวเองชอบอ่านตรงนี้ก็จะยังไม่ลงลึกเกี่ยวกับ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากนักแต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนเนี่ยรู้สึกว่าการอ่านเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตของเขานะประมาณนี้ครับระยะหนอนเนี่ยพอนักเรียนมีแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือแล้วนะครับก็จะเปรียบกับเหมือนหนอนที่กำลังโหยหาอาหารครับแต่นักเรียนเหล่านี้เนี่ยจะโหยหาความรู้แทนจึงใช้โอกาสนี้ครับ
ค่ะ อืม
ทำงานอย่างมีความสุขโดยให้นักเรียนเนี่ยได้สั่งสมการอ่านผ่านการซึมซับหลักการทรงงานการพัฒนาหรือการช่วยเหลือราษฎรให้ประชาชนอยู่ดีกินดีจากในหลวงรัชกาลที่9นะครับโดยใช้หนังสือจากสำนักงานกปร.นะครับ ชื่อหนังสือว่าตามรอยขุมทรัพย์ทะลุมิติและจอมปราชญ์แห่งการพัฒนาครับ จากนั้นนะครับพอเขารู้จักหนังสือสองเล่มนี้แล้วนะครับที่
ค่ะ
เป็นนิทานแต่สอดแทรกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับก็ให้นักเรียนแต่ละคนนะครับได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ
อืมอ่ะจากระยะวางไข่มาเป็นระยะหนอนมาถึงระยะที่สาม
ครับ ระยะที่3ครับเป็นระยะดักแด้ระยะดักแด้ตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้คือเราจะอ่านหนังสือเราจะยึดตำราเรียนมากๆแต่ในส่วนระยะนี้เราจะไม่ยึดตำราเรียนแล้วครับแต่จะให้นักเรียนนะครับได้นำความรู้ที่ตัวเองอ่านเนี่ยมาสร้างจินตนาการผ่านงานเขียนครับ
ค่ะ อืม
โดยผมจะให้หัวข้อนะศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติหลังจากนี้แล้วแต่นักเรียนจะนำความรู้ที่ตัวเองได้รับเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ยังไงโดยผ่านการเขียนการเขียนนี้ก็ถือว่าเป็นการวางแผนก่อนที่ไปปฏิบัติจริงๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เปรียบได้อย่างหนึ่งว่าเป็นการถวายงานผ่านภาษาด้วยครับ
อืมลึกซึ้งนะเนี่ยจากมาจากหนอนที่หิวโหยหาความรู้มาถึงระยะดักแด้ที่เขาสะสมความรู้ไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอามานำเสนอผ่านกระบวนการคือจะได้ฝึกทักษะทั้งในเรื่องของการคิดการเขียนการใช้ภาษา
ครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดหลังจากเป็นดักแด้แล้วทีนี้ถึงระยะที่จะโบยบินแล้ว
ใช่ครับ
เป็นผีเสื้อ
ครับ ครับพร้อมที่จะโบยบินในระยะที่4นี้นะครับก็เป็นผีเสื้อนะครับระยะผีเสื้อนี้นะครับหลังจากที่นักเรียนได้วางแผนผ่านการเขียนแล้วนะครับจากหัวข้อศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติเราก็จะได้เห็นมุมมองของเด็กหลากหลายมากเลยครับบางคนเนี่ยก็ อยากที่จะเป็นนักเล่าโดยที่เอาตัวเองนะครับมาเล่าส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆในชั้นเรียนฟังหรือบางคนนะครับอาจจะ มีความคิดกว้างไกลกว่านั้นอาจจะมีการบันทึกเป็นวิดีโอผ่าน
อืม
TikTok ผ่าน YouTube อย่างเงี้ยครับนำความรู้ที่ตัวเองได้อ่านเนี่ยมาถ่ายทอดผ่านสื่อออนไลน์
อืม ค่ะ
บางคนนะครับก็เหมือนในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีธนาคารของโรงเรียนด้วยครับบางคนก็จะรู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาเงินไปฝากกับธนาคารของโรงเรียนนะครับบางคนก็ที่บ้านปลูกผักอยู่แล้วก็จากที่ไม่เคยช่วยเหลือพ่อแม่เลยนะครับก็ เริ่มที่จะ มาสร้างสวนเล็กๆร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านครับแล้วก็ผมให้นักเรียนนะครับเอาสิ่งเหล่านี้ครับมาส่งต่อเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าตัวเองได้ไปทำอะไรหลังจากที่ตัวเองได้เขียนและวางแผนไปแล้วครับ
อืมก็เหมือนกับว่าเป็นการมาแบ่งปันประโยชน์ที่ตัวเองได้รับให้ผู้อื่นได้รู้ด้วย โอ้ดีจังเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้เรียกว่าจาก ตรงโมเดลเนี้ยค่ะการสอนน้องๆนักเรียนตามโมเดลตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ครูออฟคาดหวังเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายไหมคะ
ครับสิ่งสำคัญผม
เช่นแบบว่า เขาแตกฉานภาษาไทยมากขึ้นแบบเนี้ยได้ไหม
ว่าเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับเหมือนโครงการตัวนี้ผม
อืม
ทำแบบจริงจังหรือไม่ได้ของงบประมาณจากส่วนไหนมาใช้แต่เอาแค่โมเดลบูรณาการกับการเรียนการสอนเพราะว่าการเรียนการสอนผมก็จัดอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ อืม
นะครับตัวนี้ก็เปรียบเหมือนการประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งด้วยแต่ให้นักเรียนได้รับความรู้แบบเต็มๆนะครับถือได้ว่า
อืม
ตามเป้าหมายในที่นี้ผมจะดูที่ผลลัพธ์ว่า
ค่ะ
ทางเนี่ยผมอาจจะมีสะดุดหรือว่าอาจจะเป็นไปไม่เป็นไปตามที่ตั้งไว้แต่ผมจะดูตอนปลายทางที่นักเรียนเป็นผีเสื้อที่โบยบินนะครับโบยบินในที่นี้คือพอผมเห็นว่านักเรียนรู้จักที่จะออมเงินแล้วรู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายรู้จักที่จะออกไปช่วยเหลือสังคม
อืม
รู้จักที่กล้าที่จะจากเดิมที่ไม่เคยช่วยพ่อแม่ทำสวนเลยก็ไปช่วยพ่อแม่ปลูกผักผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นผลที่ ยั่งยืนที่ติดกับตัวนักเรียนพอได้นักเรียนได้ทำจริงๆแล้วพอต่อไปในอนาคตนะครับเขาก็จะสามารถที่จะต่อยอดกับชีวิตของเขาเองได้ครับ
อืมอันนี้คือสิ่งที่ครูออฟคาดหวังไม่ใช่ว่ามีแต่ความรู้ความสามารถในการพัฒนาทักษะด้านภาษาไทยเท่านั้นแต่มันยังไปประยุกต์ใช้กับส่วนอื่นๆในชีวิตได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะแหมคุณครูนี่น่ารักจังเลยอ่ะแบบ <laughs> ต้องบอกว่าใส่ใจทุกกระบวนการคืออยากให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาอย่างยั่งยืนจริงๆเพราะว่า
ขอบคุณมาก
ในเรื่องของการพัฒนามันต้องรอบด้านจริงๆสำหรับในยุคสมัยนี้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนเด็กยุคสมัย
แล้ว อืม
ถ้า
ค่ะ
ให้แค่เรียนเดียวให้แค่หลักทฤษฎีไปแต่เขาไม่รู้ว่าปลายทางว่าเขาต้องเกิดอะไรกับตัวเขาเขาได้ประโยชน์อะไรนักเรียนจะไม่ค่อยสนใจแล้วก็เขาจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญครับแต่ผลสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันเกิดผลประโยชน์กับตัวเขาจริงๆเขาก็จะเห็นความสำคัญครับ
อืม ค่ะแล้ววิธีการสอนแบบนี้เด็กๆชอบไหมคะ
อยากจะบอกว่าอาจจะมีบางส่วนที่ตอนเริ่มแรกครับอาจจะยังไม่ชอบ
อืม
แต่พอเข้าสู่ในช่วงปฏิบัติครับมันเป็นเหมือนสิ่งที่เขาทำอยู่บางคนทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวันแต่เขาแค่ไม่รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือการเรียนอยู่แล้วเขาแค่ไม่รู้นะตรงนั้นเขาก็จะลดการต่อต้านลงครับ
อ๋อ
สุดท้ายแล้วครับ ดีๆเกิดขึ้นครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ในพื้นที่จังหวัดของบ้านเราที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่กระจายอยู่หลายโครงการมากๆตรงนี้ได้นำไปสอดแทรกในการเรียนการสอนให้เด็กๆเนี่ยค่ะเขาได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของโครงการเหล่านี้ด้วยไหมคะครูออฟ
ครับในส่วนของผมเนี่ย สอนนักเรียนอยู่ที่อำเภอชะอวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะมีโครงการก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสครับ
อืม
ซึ่งเป็น น้ำที่ ไว้ให้ชาวชะอวดแล้วก็รวมถึงในพื้นที่ใกล้เคียงได้ใช้อะครับ
ค่ะ
ก็เอามาบูรณาการกับการเขียนสื่อสารครับโดยให้เขาเนี่ยได้เล่าถึงวิถีชีวิตจากการใช้ประโยชน์ จากน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสครับแล้วก็ให้เขาได้ เล็งเห็นถึงคุณค่าในสิ่งที่เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในอำเภอชะอวดครับ
อื
ประมาณนั้นครับ
มค่ะแล้วเคยพาลงพื้นที่ไปดูของจริงไหมคะเนี่ย
ครับ ส่วนคือบอกก่อนว่าไม่ได้พานักเรียนไปลงพื้นที่ส่วนจริงเพราะว่า
ค่ะ
เหมือนบ้านของนักเรียนครับจะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นแล้ว
อ๋อ
ครับพอ ออกเลย
อืมอืม
เขาก็จะนึกออกเลยแต่พอพูดนึกออกเลยแต่เขาไม่เคยเห็นว่า เขาได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นจริงๆนะแต่พอผมโยนหัวข้อให้เขาได้เขียนอย่างเช่น
อ่า
วิถีชีวิตของนักเรียนกับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสพอเขาได้เขียนมาเขาก็ได้กลับมาทบทวนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราได้ใช้ประโยชน์จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอยู่ตลอดนะ
ค่ะ อืม
ครับ เขาก็เลยตระหนักรู้ด้วยตัวเองครับโดยที่ผมไม่ต้องพาเขาไปถึงสถานที่จริงเพราะว่าเขาได้อยู่เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วครับ
อ่า ค่ะเคยเห็นแต่ไม่เคยคาดคิดว่ามันมีความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง
ใช่ครับ
อืมแต่พอลองได้เขียนได้อธิบายออกมาจริงๆมันเชื่อมโยงผูกพันติดกันอยู่โดยไม่รู้ตัวซะอย่างนั้น นะค่ะแล้วอย่างนี้ครูออฟในฐานะที่ครูออฟเองเนี่ยเคยเข้าร่วมกิจกรรมกับทางสำนักงานกปรมาก่อนตรงนี้เป็นรุ่นพี่ณปัจจุบันเนี่ยโครงการค่าย RDPB Camp ยังมีอย่างต่อเนื่องอยากให้ครูออฟชวนน้องๆหน่อยค่ะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากมา เข้าค่ายอยากให้เข้ามาร่วมกับงานนี้อะค่ะ
ครับก็ ในนาม ของเยาวชนที่เคยร่วมค่าย RDPB Camp ครั้งที่8นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็เป็นประธานรุ่นด้วยนะครับก็อยากจะ
โอ้
ว่า เป็นค่ายที่ดีมากๆนะครับสิ่งสำคัญเลยหลายคนอาจจะเลื่อนเฟซหรือว่าเลื่อนตามเพจหรือว่าเห็นข้อมูลประชาสัมพันธ์แล้วอาจจะเลื่อนผ่านไปนะครับผมอยากจะให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนเหมือนกับที่ผมได้เปิดโอกาส รับฟังจากพี่ๆตอนนั้นพอพี่เขาชวนก็เปิดโอกาสไปกับพี่เขาเลยนะครับ
อืม
เมื่อไหร่ที่เราเปิดโอกาสนะครับเราจะได้รับสิ่งที่มันแปลกๆใหม่ๆแล้วก็เป็นความรู้ที่สามารถนำมาต่อยอดในชีวิตเราได้พอเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นเราอาจจะเคยทำแต่พอเราไปอะครับมันจะทำให้เราเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็สำหรับการมาค่าย RDPB Camp นะครับก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะนอกจากจะได้ความรู้แล้วนะครับก็จะได้มุมมองใหม่ๆมิตรภาพจากเพื่อนต่างมหาวิทยาลัยแล้วก็พี่ๆจากสำนักงานกปรนะครับก็เป็นพี่ๆที่น่ารักมากๆจนถึงปัจจุบันก็ยังคอยช่วยเหลือและก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดเหมือนกันครับ
ถึงแม้ว่าจะ ออกจากเขาเรียกว่าจบจากค่ายกิจกรรมค่ายปิดตัวลงไปในแต่ละรุ่นแต่ความผูกพันความเชื่อมโยงถึงกันยังมีอยู่เสมอจนถึงณปัจจุบันแบบนี้เลย
ครับ
ดีจังเลยค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณคุณครูออฟนะคะหรือว่าคุณทิติพงษ์พันดีคุณครูโรงเรียนชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างยิ่งนะคะอดีตเยาวชนจากค่าย RDPB Camp รุ่นที่8ที่มาได้พูดคุยแล้วก็เล่าให้เราฟังกับตัวโครงการตัวโมเดล Butterfly Model ที่นำไปใช้ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนะคะคุณครู
ครับยังใช้อยู่ครับจะใช้ทุกเทอมเลยครับเอามาบูรณาการกับตัวชี้วัด ของภาษาไทยครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะครูออฟ
ครับขอบคุณมากครับยินดีมากๆครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะได้พูดคุยกับคุณครูจากแดนใต้นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้มีการบูรณาการนำโครงการพระราชดำริไปสอดแทรกอยู่ในการเรียนการสอนแล้วก็คิดโมเดลเพื่อที่จะพัฒนานักเรียนให้เรียนได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะอันนี้ถ้าใครสนใจนะคะอยากฟังรายการนี้ย้อนหลังก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ